ช่วงที่2ของรายการสืบสานศาสตร์โบราณค่ะ อย่างที่อาจารย์แอนกล่าวไว้เมื่อตอนต้นรายการเมื่อสักครู่นี้นะคะ ว่าคนจีนเนี่ยจะทำอะไรเขาก็จะสังเกตลักษณะรูปร่างหน้าตาบุคลิกคือดูโหงวเฮ้งก่อนเลย เดี๋ยววันนี้เราก็ได้มาฟังเรื่องโหงวเฮ้งกันต่อค่ะ
ทีนี้เวลาเราจะรับเลขา นะคะ หรือว่ารับคนช่วยเหลือเนี่ย แน่นอนคือทุกคนบอกว่านะ ต้องหน้าผากโหนกนูนหน้าตาแจ่มใส จะเป็นคนที่ฉลาดเฉลียวนะคะ แล้วก็ปลายเล็บเนี่ย ถ้าดูปลายเล็บแล้วถ้าหากว่าเป็นเหลี่ยม เอางานเอาการ มนนี่ก็คือจะเป็นคนที่ยังทำงานด้านเอกสารดี แต่ทีนี้มันจะได้ดังใจเลย เราจะไปหาที่ไหนมันก็หน้าผากโหนกนูนแววตาแจ่มใสใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยมันก็จะมี ลักษณะอันหนึ่งที่บางทีจะบอกว่าแบบสวยดีนะ มีรักยิ้ม
อืม
นะเอารักยิ้มหน่อยละกันนะคะ จริงๆแล้วคนที่มีรักยิ้มเนี่ย ในวัยหนุ่มสาวจะได้ใช้ความรู้ความสามารถอย่างเต็มที่
ค่ะ
แต่ไม่ชอบอยู่อานัตใคร นี่ทำงานไม่นาน
อืม
นะเพศยิ้มสวยมีเขี้ยวนะ คือชอบใช้ชีวิตอย่างอิสระ ซึ่งอันนี้จะเป็นลักษณะที่ว่า ทำงานด้านอิสระ หมายถึงว่า
นายตัวเองอะไรอย่างนี้
หมายความว่าอาจจะแบบว่าเข้าไม่เป็นเวลานะ หรือว่าทำงานขาย
อ๋อค่ะ
ทำงานอะไรอย่างนั้นนะพอได้ ซึ่งงานขายมันต้องประกอบมีองค์ประกอบด้วย เช่น เป็นคนที่มีปากมีพลังนะ จมูกมีพลัง
อืม
นะ คือจริงๆเรื่องโหงวเฮ้งมันก็เหมาะคนที่กำลังจะสมัครงานที่จะดูว่าตัวเองควรจะปรับยังไงนะคะ
ค่ะ
ว่าหน้าตาเราไม่บอกเลยว่าจะเป็นโหงวเฮ้งในเรื่องของการทำอะไรพวกนี้ได้ แต่ลักษณะการเดินลักษณะการพูดและน้ำเสียงการพูดมันก็ช่วย ที่เขาบอกว่า5เนินนูนเด่น ปรากฏว่าเราไม่เด่นเลยสักนูนนึงไอ้สักเนินนึงอะไรเงี้ยนะคะหน้าผากก็ไม่นูนแก้มก็ไม่มีจมูกมันก็แบนนะ แล้วก็มันเนินเอาปลายจมูกอะไรเงี้ยพ่อแม่รวยอะไรเงี้ยนะ หรือว่าอาจจะไม่มีอะไรที่ดีเลย แต่ปรากฏว่าเรามีสี่ทาราใส
อืม
นะคะ คือสายตาเนี่ยนะคะ คือตาเราแจ่มใส หูเรากลาง คือเป็นการที่หาความรู้อยู่เสมอๆนะ ทีนี้พอเกิดเราอะตาเราดูไปมาก็ไม่ใสตีนิดเดียว มันใสได้นะคะ ดูมันเป็นประกายแวววาว หรือฝึกตนให้อ่านหนังสือ หรือว่าการเรียนรู้เพิ่มเติม แววตามันก็ใสได้ คิดแต่เรื่องดีๆนะคะ คือโหงวเฮ้งเนี่ยมันจะมีองค์ประกอบของการปรับนิสัยเข้าไป ทีนี้สี่ทาราสายอีกสำคัญหนึ่งที่จะต้องฝึก คือการพูด หากว่าเราเนี่ยมันมีโหงวเฮ้งที่ด้อย แต่มีตากับการพูดที่ดีแล้วเนี่ยการสมัครงานมันก็ง่ายขึ้น และบางทีเนี่ย หลายแห่งเดี๋ยวนี้นะคะ เขาจะดูโหงวเฮ้ง เพราะว่าการรับคนก็ต้องมีคุณภาพ นะบอกว่าสมัครงานเนี่ยกลัวตกสัมภาษณ์ ถ้าพูดจาฉาชานเนี่ย มันก็โหงวเฮ้งมันก็ไปส่วนหนึ่งละ
อืม
การเดินการอย่างเชื่อมั่นนะ อันนี้สำคัญ ทีนี้ขณะที่เราสัมภาษณ์อันนี้กลับมาในเรื่องของสัมภาษณ์นะว่าเพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ต้องคนมาดูโหงวเฮ้งเราในขณะเดียวกันนะก็สำหรับโหงวเฮ้งสำหรับการดูคนเหมือนกันเอาเราพูดถึงว่าเราดูเขาก่อนคนที่มีเส้นดิ่งอยู่ที่หน้าผาก1เส้นคือตรงกลางระหว่างคิ้วมันจะมีเส้นขีดนะหนุ่มสาวเนี่ยบางทีก็เห็นเหมือนเห็นชัดนะคือเหมือนคนย่นคิ้วตลอดเวลาเนี่ยอันนี้แสดงว่าเป็นคนที่เอียงขั้วสุดโต่ง ดื้อรั้น
อืม
นะก็ คือต้องคิดก่อนแหละเพราะว่าจะทำอะไรพูดอะไรก็จะไม่ค่อยฟังนะคือทำอะไรแล้วก็พอเรียนรู้งานแล้วก็มักจะออกไป ทำเองอันนี้คือลักษณะชัดเจน
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดเราเผอิญมีตรงนั้นแล้วเราก็จะไปสมัครงานด้านบริหารเขาเนี่ยเดี๋ยวนายไปอ่านตำราเล่มเดียวหรือฟังรายการเดียวกันเนี่ยนะคะก็ควรจะให้การสัมภาษณ์ว่าเราทำอะไรเนี่ยเราจะต้องใคร่ครวญคิดให้รอบคอบคือต้องฝึกนิสัยอันนี้เอาไว้เลย
อืม ค่ะ อืม
นะไม่งั้นจะไม่ได้รับการสนับสนุน
จริงๆมีเพื่อนหลายคนที่มีลักษณะอย่างที่อาจารย์บอกตรงคิ้วเนี่ยนะคะคือทุกคนทำกิจการตัวเองหมดเลย
ค่ะ ใช่
เพราะว่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อยู่กับใครเขาไม่ได้หรือแม้กระทั่งทำกิจการของตัวเองที่สืบทอดมาจากคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ต้องแยก
ค่ะ
แตกออกมาทำของตัวเอง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องสังเกตนิสัยตัวเองว่าโอ้เรามุทะลุบุ่มบามไปหรือเปล่าว่าอันนี้นะคะต้องเติมนิดนึงว่าเส้นดิ่งตรงเนี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ
แยกแตกออกมาจะขาดคนสนับสนุนจะคุยกับแบงก์ก็ยาก แล้วก็ง่ายต่อการล้มละลาย
อื
เพราะฉะนั้นก็ควรจะปรับนิสัยนะเดี๋ยวไอ้เส้นดิ่งจะหายไปเองนะคะ
ม ค่ะเส้น
ก็คืออย่ามุทะลุ
เส้นดิ่งนี่เป็นลักษณะเดียวกับเหมือนเวลาเราดูภาพของจิวยี่ป่ะคะอาจารย์
ใช่อ่ะดิ่งอันเดียวนะคะแต่ถ้าเป็นสองดิ่งก็คือคนทำอะไรที่รอบคอบละเอียดเกินไปจนไม่กล้าทำอะไร
อืม อืมค่ะ
มันกลายเป็นอย่างนั้นไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูด้วยว่าเรามีไหมถ้าเราจะปรับนิสัยยังไง ทีนี้กลับมาเรื่องที่เคยพูดนะบอกว่าบุคคลที่แบบว่าทำงานที่จะต้องสัมพันธ์กับคนเยอะๆเนี่ยใบหูตรงรอบใบหูคือตรงขอบเนี่ยจะต้องหนานะคะแล้วก็ตัวติ่งเนื้อตรงปลายเนี่ยจะต้องหนา แล้วดูสวยถ้าอย่างนี้เนี่ยถ้าเนื้อหนาแสดงว่าสังคมดีถ้าหูยาวลงไปอีกนี่รวย
อืม
นะคะแล้วบวกกับคางสองชั้นอีกบ้านปลายชีวิตมีความสุข
คางสองชั้นนี่คือ เหมือนมีสองขยักใช่ไหมคะอาจารย์คือไม่ใช่คางบุ๋มตรงกลางอย่างนั้น
สองขยักใช่ค่ะ ไม่ใช่ ห้อยลงมานะคะแบบว่ามันเป็นสองขยัก
<chuckles> ไม่ได้ถึงขนาดเป็นเหนียงอย่างนั้น
ค่ะใช่คือคนผอมมันก็มีได้
<chuckles> ค่ะ
นะคือมีมองด้านข้างนี่ชัดเลยว่ามีคางสองชั้น
อื
นะคะ
ม
ใบหูหนา
ค่ะ
และยาวอันนี้คือคนรวย
อืม
ทีนี้เราก็อยากจะมีแต่ใบหูเราไม่หนาคือเอาแค่ติ่งหูเขาแก้ด้วยการที่ว่าปัจจุบันนี้มันจะมีต่างหู
ค่ะ
สำหรับผู้ชายนี่นะคะเปิดหูแล้วก็โกน
อืม อย่าไว้จร
อย่าไว้จรระหว่างปลายคิ้วกับตีนผมเนี่ยให้กว้างเข้าไว้
อืมค่ะ
นะอันนี้ก็คือ จะมีค่าเท่ากัน แล้วความขยันขันแข็งนะกินให้มันเยอะๆอย่าให้ผอม
อืม
เนี่ยบางคนอย่างอาจารย์เจอลูกศิษย์นะบางคนก็แบบต้องการผอมแต่ถ้าผอมแล้วเนี่ยคางสองชั้นมันหายไปคือคางสองชั้นนี่มันมีสองอย่างนะสองชั้นมันห้อยลงไปเลย
ค่ะ
กับสองชั้นที่เป็นธรรมชาติที่ว่าความอุดมสมบูรณ์เนี่ย นะก็จะหมายถึง ความร่ำรวยหรือทำอะไรก็สำเร็จแน่นอนโหงวเฮ้งนี้ใครก็อยากได้นะความร่ำรวยเนี่ยก็ในขณะเดียวกันนะถ้าหากว่าเราจะมีหุ้นส่วนเพื่อที่จะมามีองค์ประกอบเนี่ยเราก็หาหุ้นส่วนที่มีลักษณะแบบนี้ได้ที่จะทำให้แบบกิจการของเราเจริญรุ่งเรืองแต่ถ้าเกิดหุ้นส่วนของเราเนี่ยนะคิ้วนี่อยู่ใกล้กันมากอันนี้ก็จะดึงผลประโยชน์เข้ามาส่วนตัวคุยก็ยากแถมขี้ระแวงขี้อิจฉาอีก
อืม
มันจะเลือกหุ้นส่วนก็เราก็ต้องเลือกหนึ่ง ดูที่หู นะคะเราไม่ต้องไปดูว่าหน้าผากโหนกนูนก็ผมตกเนี่ยแล้วก็ดูข้างจรหู นะคะแล้วก็ดูใบหูหุ้นส่วนอันนี้ แล้วก็วางคิ้วเนี่ยกว้างพอสมควรถ้าเกิดเราไปได้หุ้นส่วนที่วางคิ้วเนี่ยแคบเนี่ย ก็คงจะลำบากหน่อย
ค่ะ
ทำไปแล้วหุ้นส่วนจะแตกกัน
อืม
บางทีมาถามอาจารย์เอาหุ้นส่วนมาด้วยมานั่งอยู่ตรงหน้าแล้วก็ถามว่าจะแตกกันไหม
<chuckles>
แม้อยากจะบอกว่าคุณอยากจะเริ่มกันตั้งแต่ถ้าถามตอนนี้ก็อย่าดีกว่า
ก็แตกตั้งแต่ตอนนี้อะนะ <chuckles>
ใช่นะคะทีนี้หนังตาบนที่เคยพูดเอาไว้เนี่ยนะคะที่จะหมายถึงที่ดินที่อยู่อาศัยนี่จะไปทำตาสองชั้นเนี่ยปกติแล้วนะหนังตาบนกับคางจะใช้ดูในเรื่องที่อยู่อาศัย นะตาอุงกันกับคางที่แบบกว้างคือจะต้องไม่มีตำหนิด้วยนะคะหนังตาบนเนี่ยถ้าบางเคยเห็นนะบางคนเนี่ย หนังตาเนี่ยอูมแล้วทำไมไม่รวยมันมีตำหนิ
อืม
นะจะได้บ้านมันก็มีตำหนิได้บ้านแล้วก็จะรักษาไว้ไม่ได้เช่นมีแผลเป็นหรือมีอะไรจะได้มีไฝในหลังคามักจะรั่วอะไรอย่างเงี้ยนะคะและส่วนคางเหลี่ยมเนี่ยคางเหลี่ยมมันต้องไม่ใช่สี่เหลี่ยมลากมาปั๊บตรงๆคือมันต้องกลมมนแล้วอวบหนา
ค่ะ ค่ะ
อันเนี้ยบ้านจะเป็นสุข
อืม
สรุปแล้วเท่าที่ฟังอยู่เนี่ยคนจีนเนี่ยจะนิยมอ้วน
ค่ะ
นะคะแล้วก็มีเนื้อนิดนึงถ้าอย่างนี้เนี่ยก็จะแสดงถึงความร่ำรวยสังเกตนี่เป็นโหงวเฮ้งของคนจีนนะคะ นี่ถ้าเกิดเรามีโหนกแก้ม นะแต่ฝรั่งบอกชีคโบน ดีนะมันจะรวยได้ไหมเนี่ยเราต้องดูอย่างนี้ค่ะ คือเขานิยมกันยังไงคือโหงวเฮ้งทางเอเชียเนี่ย บอกว่าดูจากทุ่งหญ้าของจีน นะดูอวบอิ่มมีเนินมีอะไรเขาก็เปรียบเทียบกับใบหน้าเปรียบเทียบกับหนังตา
อืม
ทีนี้ฝรั่งเนี่ยไม่มีหนังตาไอ้ประเภทที่อวบอิ่มไม่มีลึกหมดมันก็จะต้องดูตรงนี้ละ ในเมื่อดูหนังตาแล้วเนี่ยนะคะหนังตาลึกนะมีตาสองชั้นแต่ใต้คิ้วจนกระทั่งถึงตัวตาเนี่ยมันจะเนียนแล้วก็จะมีส่วนที่นูนให้ดูตรงนั้นและคิ้วนะคิ้วเนี่ยเท่ากับ
อืม
คือเส้นคิ้วไม่ย้อน นะคือกว้างเส้นคิ้วไม่ย้อนและถ้าเกิดมีไฝอยู่ นะอันนี้เฉลียวฉลาดใครก็ตามที่มีคิ้วมีไฝดำเล็กๆเนี่ยจะเฉลียวฉลาดพี่น้องก็ช่วยเหลือกัน แล้วก็จะเป็นหุ้นส่วนที่ดีด้วย นะบอกว่าไฝเนี่ยให้ดูที่ไฝด้วยอันนี้ก็คือคนที่ทำการค้าระหว่างประเทศนี่ก็ไม่ต้องไปตกใจ
อืม
มีแก้มก็ไม่มีนะมีโหนกให้ดูเนี่ย หวานคิ้วอย่างเงี้ยแล้วข้อสำคัญเนี่ยนะถึงแม้ว่า ให้ดูตรงนี้ค่ะแบบ ตัวอ้วน แต่โหนกแก้มแล้วก็แก้มตอบอันนี้ต่างหากที่ไม่ดี อันนี้จะจำกันได้ไหมเนี่ย
<chuckles>
เขาให้ระวังค่ะระวังอย่าให้คิ้วขาด ถ้าหากว่าคิ้วขาดหรือบังเอิญเนี่ยแบบว่าเรา จะไปสักคิ้วจะไปกันคิ้วเนี่ยมันเกิดดูเหมือนคิ้วขาดขึ้นมาเนี่ยชะตาตกเลยนะคะ
อืม
ว่าการกันคิ้วหรืออะไรเนี่ยวาดให้ดีนะวาดให้ถูกโหงวเฮ้ง ตกมากเกินไปก็ไม่ดีเหมือนว่าหางคิ้วเนี่ยตกเพราะรูปทรงลักษณะเดิมมันก็จะทำไปชี้ขึ้นมันก็ไม่ดี
ค่ะ
ตกเกินกับชี้ขึ้นสองอย่างเนี่ยไม่ดี
อืม
นะคะ ถ้าคิ้วของ ผู้หญิงที่มีความสมบูรณ์พูนสุขเนี่ยตามตำราเขาบอกว่าโก่งเหมือนพระจันทร์โก่งเหมือนพระจันทร์มันก็ต้องดูนะคะว่าเอาพระจันทร์ข้างขึ้นข้างแรม
<chuckles>
ถ้าพระจันทร์ข้างแรมเนี่ยมันจะสวยพอดีแต่ถ้าเป็นพระจันทร์ที่เป็นข้างขึ้นหรือเต็มดวงนี่มันโก่งมากไปไม่ได้
อ๋อมันก็จะเหมือนครึ่งวงกลมอย่างนี้
นะต้องดูด้วย ค่ะทีนี้ปรากฏว่าทุกอย่างดีละนะคือตามเราก็ดูโอเคมีวิธีแก้มีอะไรแล้วปรากฏว่า เรามี หน้าผาก ที่มีตำหนิ เหลี่ยมสุริยันจันทราเหมือนป่าวุ้นจิ้นนี่ไม่ต้องพูดถึงนะโอเคนะคะดีไปแต่ป่าวุ้นจิ้นมีเหลี่ยมอันนั้นเนี่ยทางโหงวเฮ้งทางจีนเขาบอกว่าหมายถึงสุขภาพพ่อแม่
อืม อืม
นะคือสุขภาพพ่อแม่ไม่ดี
ค่ะ
ป่าวุ้นจิ้นไม่กำพร้าแต่จะไปดีหน้าที่การงานและการสอบ
อืมค่ะ
เนี่ยค่ะ
เพลินเลยนะคะอาจารย์ <chuckles>
นะใช่ค่ะก็ คืออันนี้เป็นโหงวเฮ้งที่ดูใบหน้าที่ว่าดูการรับสมัครของคนเลยเนี่ยความสำเร็จในหน้าที่การงานเนี่ยเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้เราจะมาดูว่าคนที่สำเร็จในหน้าที่การงานเนี่ยมันมีองค์ประกอบอะไรบ้าง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้หมดเวลาของรายการสืบสานศาสตร์โบราณแล้วค่ะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ